สวัสดีครับอ่าเจอกันในช่องคนชอบดาบนะครับอ่าวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบห้าเลยนะครับที่ชื่อว่าดาบแลวไตเหล็กเมืองหนองนะครับนี่เลยครับ นี่ พอดีได้พอดีได้มาสัก สองสาม เดือนนะครับแต่ยังไม่มีโอกาสอ่าได้มาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะวันนี้ก็เลย ว่างนะครับก็เลยมาอัดให้เพื่อนๆชมชมมันภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกก็เนี่ยตัวด้ามก็จะเป็น งานหวายเส้นเล็กค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ยาวเลยนะครับ ด้ามจะมีความยาวแล้วก็เป็นเชือก เชือกเดิมสีดำนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยเศษเศษผ้าเก่าๆนะครับไม่รู้ว่าเป็นเศษผ้าอะไรแต่ดูเข้มขลังมีอายุมากๆนะครับ เป็นเศษผ้าถุงพ่อผ้าถุงแม่หรือเศษเสื้อพ่อแม่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนครับว่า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 เป็นเศษผ้าอะไรแต่เก่ามากครับ ตัวด้ามก็ไหวค่อนข้างจะหลุดออกไปแล้วนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูตัวใบดาบกันนะครับ นี่ใบดาบค่อนข้างสวยมากนะครับ นี่ครับทรงใบข้าวนะครับดูมุมกว้างนะครับ โอ้โหค่อนข้างยาวๆทีเดียวนะครับ เกือบเข้ากล้องไม่หมด วันนะเนื้อเหล็กก็ค่อนข้างจะเป็นดำนะครับแต่จะมีคมมากๆนะครับเนี่ย ยังไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรเลยนะครับ มาชมความยาวกันนะครับ ใบนี้ยาว ยี่สิบสองนิ้วเกือบยี่สิบสองนิ้วครึ่งครับโหยาวมากเลยนะครับ สันจะเป็นสันอ่าหลังเต่านะครับนูนหน่อยๆอ่า สันหนาเก้ามิลนะครับตัวด้ามนะครับ ยาวสิบสองนิ้วนะครับ อ่าช่วงหน้าอ่าช่วงท้องใบที่กว้างที่สุดนะครับ ประมาณสามเซนติเมตรนะครับ อ่าใบดาบสวยมากๆนะครับ ดาบแลวไตถ้าแปลตรงตัวคือดาบไทยใหญ่นะครับแล้วก็เล่มนี้ก็ดูจากวรรณะอะไรแล้วลักษณะ โดยรวมก็เป็นเหล็กเมืองหนองนะครับเหล็กเมืองหนองก็คือเป็นแร่เหล็กนะครับชั้นดีในสมัยโบราณนะครับ ซึ่งแร่เหล็กชนิดนี้จะพบอยู่ที่เมืองหนองอินเลนะครับในปัจจุบัน ในรัฐฉางในประเทศพม่านะครับ อันนี้ผมรวบรวมข้อมูลนะครับฟังจากพวกรุ่นพี่ๆเขาถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อสังเกตนะครับหลักๆนะครับในการดูว่าเป็นดาบเหล็กเมืองหนองหรือเปล่าก็คือหนึ่งเป็นดาบปลายหวายหรือดาบใบคาดาบใบข้าวนะครับใบเรียวยาวนะครับ สองสันนูนหรือสันหลังเต่านะครับเท่านั้นนะครับ สาม ใบกว้างสุดเนี่ย จะไม่เกินสามเซนติเมตร สี่งานหวาย ทั้งตัวด้ามเล็บก็ตัวฝักนี่จะเป็นแบบงานละเอียด นะครับ แล้วก็ดาบ ส่วนมากนะครับจะเป็นสมดุลงามหงายอ่าอาจไม่มีงามหงายก็ได้แต่เป็นส่วนน้อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกันนะครับส่วนมากส่วนมากเหมือนกันนะครับกันข้างในจะเป็นกันเล็บเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะอ่าขึ้นรูปไปดูอีกทีนะครับอ่า นี่จะประมาณนี้ครับตัวท้ายนี้น่าจะ น่าจะอุดจากอ่าเป็นของควายนะครับ อ่า เป็นดาบที่ สวยมากๆอีกหนึ่งเล่มนะครับเล่มนี้นี่ทรงก็สวยมากนะครับ เรียวๆเลยครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับจะขึ้นภาพนิ่งให้ดูอ่าหลายๆจุดกัน ดูช้าๆกันนะครับ มีสันนะครับ ทวาก็จะเป็นทวาไม้แบบนี้เลยทวาหวายเข้าไปเลยนะครับ หวายหวายเล็กมากๆครับประมาณน่าจะ หนึ่งมิลได้มั้งครับผมว่า เนี่ยด้ามค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับอ่าเก็บก่อนนะครับ ส่วนตัวฝักก็เนี่ยประมาณนี้นะครับผ้านี่เก่ามากไม่รู้ผ้าอะไรครับเข้มขลังเลยครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ อ่าส่วน ผมผิดพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูอีกก็คอยติดตามชมมันเนี่ยเก่ามากครับอายุไม่ต่ำจากร้อยปีนะครับเล่มนี้ลืมบอกอายุไป จะประมาณนี้เลยนะครับ ถือเป็นดาบอ่าสวยแล้วก็หายากอีก อีกหนึ่งเล่มนะครับดาบแลวไตเหล็กเมืองหนองนะครับ นี่ครับ ให้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ